พระพุทธศาสนานั้น เป็นศาสนธรรม เป็นธรรมที่คงเส้นคงวาหนาแน่นได้มรรคด้วยผล หรือว่าศาสนธรรมของพระพุทธเจ้านั้น คือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน ผู้ใดมีความสนใจใคร่ปฏิบัติต่อศีลต่อธรรม จิตใจกายวาจาของคนคนนั้น ย่อมเป็นศีลเป็นธรรมตลอดไป อย่าจมกับอดีต อย่าคาดหวังกับอนาคต จงมีสติทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อดีตเกิดจากปัจจุบัน อนาคตก็ไปจากปัจจุบัน ผู้สงสัยกรรม หรือไม่เชื่อกรรมว่ามีผล คือลืมตนจนกลายเป็นผู้มืดบอด ยังช่วยไม่ได้ งานปฏิบัติจิต ปฏิบัติธรรม เป็นงานยาก เพราะต้องฝืนกับกิเลสฝ่ายต่ำไปโดยลำดับ กรุณาทนเอา เพื่อธรรม เพื่อจิตอันประเสริฐ สุขที่ใจ ทุกข์ที่ใจ สติปัญญาแก้ที่ใจ ให้อดให้ทนเอา อุปสรรคไม่มีบารมีก็จะไม่เกิด ผู้อื่นไม่ได้ทำจิตของเราเศร้าหมองหรือผ่องแผ้ว เราเองเป็นผู้ทำจิตของตนเศร้าหมอง ผู้อื่นช่วยไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ช่วงชีวิตคนเราไม่ยาวนัก ทำสิ่งที่รัก ทำสิ่งที่ดีมีสุขใส วันพรุ่งนี้ใช่จะเห็นว่าเป็นไร จงสุขใจทำวันนี้ให้ดีพอ หาคนดีมีศีลธรรมประจำใจ หายากยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ได้คนเป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นล้านล้าน เพราะเงินเป็นล้านล้านไม่สามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกได้อย่างถึงใจ เมื่อได้คนดีทำประโยชน์ได้อย่างมากมาย ธรรมะของพระพุทธเจ้า สอนให้เข้าใจความจริง ไม่ให้ฝืนความจริง ซึ่งเป็นการเพิ่มทุกข์ เมื่อจิตเป็นสมาธิ ความขยันจะมาเอง ทีนี้ไม่มีกลางวัน กลางคืน ห้ามหันกับกิเลส ไม่ถอย ไม่ถอย จะให้ถอยคือตายเท่านั้น ถึงได้เห็นธรรม แสงที่ส่องให้ใจสว่าง และไม่มีแสงใดที่จะส่องใจให้สว่างได้ นอกจากแสงคือธรรมของพระพุทธเจ้า ที่จะส่องใจให้สว่างได้ ความอยากเพื่อความพ้นทุกข์เป็นมรรค ให้พากันตั้งใจภาวนา พระนิพพานคือพระนิพพานเท่านั้น เป็นอัตตาอนัตตาไม่ได้ เพราะอัตตากับอนัตตานั้นเป็นทางเดินเพื่อพระนิพพาน กรุณาฝึกหัดใจให้มั่นคงต่อเหตุการณ์ ที่มาเกี่ยวข้องทุกๆสภาพไป โดยยึดสติปัญญาเป็นเครื่องวินิจฉัยใคร่ครวญอยู่เสมอ ครูอาจารย์ดีๆมีอยู่มากก็จริง แต่สำคัญที่เราต้องปฏิบัติให้จริง สอนตัวเองให้มากนั่นแหละจึงจะดี สมาธิซึ่งรวมลงไปแล้ว ไม่ทราบกลางวันกลางคืน พอถอนขึ้นมาจึงระลึกย้อนหลังว่า จิตรวม หรือจิตไปอยู่ที่ไหนไม่ทราบ เรียกว่าสมาธิหัวต่อ วิธีแก้ไข ให้ท่องเที่ยวไปในสกลกาย โดยมีสติบังคับอย่างเข้มแข็ง ความอยากให้ทานรักษาศีลภาวนา อยากได้หนังสือธรรมะ และความอยากในความดีทั้งหลายเป็นมรรค ไม่เป็นกิเลสตัณหาขอให้ทราบตามนี้